สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันที่ 7 ธันวา พุทธศักราช 2564 มาพบกับคุณครูนุ่มนิ่มนะคะ สัปดาห์นี้เราก็จะเรียนในหน่วยบุคคลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรา เรื่องเพื่อนจากต่างแดน เพื่อนจากต่างแดนนะคะก็คือเพื่อนชาวต่างชาติของเราค่ะ คนเรานะคะก็มีหลายประเทศเลยบางคนก็อาจจะมีเพื่อนต่างชาติใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูนุ่มนิ่มก็จะพาเด็กๆมารู้จักกับเพื่อนชาวต่างชาติกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีเพื่อนชาวต่างชาติอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนคนที่หนึ่งของเรานะคะ ก็เป็นผู้หญิง เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ว่าเขาใช้ผ้าคลุมหัวด้วย เขาน่าจะนับถือศาสนาอะไรคะ ถ้าเอาผ้าคลุมหัวนะคะ เขาก็น่าจะนับถือศาสนาอิสลาม แล้วก็มีการแต่งตัวที่มิดชิดนะคะ มีเสื้อยาวๆคลุมลงมานะคะ แล้วเขาก็มีผิวขาวนะคะ เพื่อนคนที่สองนี่เด็กๆเคยเห็นคนที่หน้าตารูปร่างลักษณะแบบนี้ไหมคะ เพื่อนคนที่สองของเรานะคะ ก็เป็นเพื่อนที่อยู่ชนเผ่าค่ะ เขาจะมีผิวสีนะคะ ผิวสีดำ แล้วก็ที่หน้าเขาก็จะแต้มสีนะคะ แล้วก็ไม่ใส่เสื้อค่ะ จะใส่แค่กางเกง แล้วก็มีไม้แหลมๆแบบนี้นะคะ เพื่อนคนที่สามของเราค่ะ เพื่อนคนที่สามก็คือ เพื่อนที่มาจากอินเดียนะคะ เขาก็จะมีตาสีน้ำตาลค่ะ มีผิวสีดำ แล้วก็จะใส่เครื่องประดับตกแต่งมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีชุดยาวๆนะคะ คลุมไปถึงตาตุ่มเลยค่ะ ต่อมาเพื่อนคนที่สี่นะคะ เพื่อนคนที่สี่ก็มาจากชนเผ่าเหมือนกันค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ที่หน้าของเขาก็จะแต้มสี เหมือนกับเพื่อนคนที่สองของเราเลย แล้วก็ตานะคะก็จะเป็นสีน้ำตาล มีผิวสีขาวนะคะ เพื่อนคนที่ห้าค่ะเด็กๆสังเกตเห็นไหม หมวกของเขานะคะก็จะคล้ายๆหมวกชาวนาที่บ้านเราเลยใช่ไหมคะ นี่ก็คือเพื่อนที่มาจากประเทศเวียดนามนะคะ จะใส่หมวกแบบนี้ แล้วก็มีชุดนี่นะคะ จะคล้ายๆกับประเทศจีนนะคะ เขาก็จะมีผิวที่ขาว แล้วก็มีตาที่เล็กนะคะ เพื่อนคนที่ 6 นะคะก็เป็นผู้ชาย มีตาสีน้ำตาล มีผมสีน้ำตาล มีผิวสีขาวนะคะ นี่ก็คือเพื่อนอาหรับของเราค่ะ ก็จะมีการแต่งกายแบบนี้นะคะ มาถึงเพื่อนคนที่ 7 ของเราค่ะ เพื่อนคนที่ 7 นะคะ ก็มาจากประเทศรัสเซียค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นผมเขาไหมคะ ผมเขาก็จะมีสีทองนะคะ มีตาสีฟ้า เหมือนตุ๊กตาเลยค่ะ แล้วก็มีผิวที่ขาวมากๆเลยนะคะ และสุดท้ายค่ะ เพื่อนคนที่ 8 ของเรา เพื่อนคนที่ 8 นะคะ ก็จะมีผิวที่ขาว มีตาที่เล็กนะคะ แล้วก็มีการแต่งกายแบบนี้ นั่นก็คือมาจากประเทศเกาหลีนะคะ ก็จะมีชุดฮันบกแบบนี้ แล้วก็มีดอกไม้ในการตกแต่งผมให้สวยงามนะคะ เด็กๆก็ได้รู้จักเพื่อนทั้งหมด 8 คนไปแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนแต่ละชาติของเรานะคะ ก็จะมีความเหมือนหรือว่าความแตกต่างนะคะ เช่นมีผิวที่แตกต่าง มีสีตาที่ต่างกัน หรือว่ามีการแต่งกายที่ต่างกันนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นชาติไหนนะคะ เราก็ควรจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ รู้จักแบ่งปัน ยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะ การมีปฏิสัมพันธ์หรือว่ามนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆมีเพื่อนมากมายเลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ คุณครูนุ่มนิ่มก็มีกิจกรรมสร้างสรรค์มาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการระบายสีนะคะ รูปภาพเพื่อนจากต่างแดนนะคะ จะมีรูปภาพผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ ให้เด็กๆใช้สีไม้หรือว่าสีเทียนนะคะ ระบายสีให้สวยงาม เด็กๆอาจจะระบายตามคุณครูเลยก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะต้องระบายอยู่ในเส้นด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนุ่มนิ่มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย